ปลาลงไปพี่น้องช่วงนี้ลูกสาวกินเผ็ดนำทันได้ครับพี่น้องนึ่งเสือเอาครับกลับเอา น้ำย่อยย่อยพอเดี๋ยวรถบัน โอ้โห นี่แจ่วปลาแดกตอนพี่น้องเสื้อมากอกโอ้โห
ผักมื้อนี้บ่ค่อยถ่ายดอกลูก มันสิมีแต่ผักตำลึงเท่านั้นแหละ
ผักหอมๆครับ
แล้วล่ะพี่น้อง30 นาทีแล้วล่ะครับ แต่นึ่งมานี่
พ่อพี่น้อง
เปิดหอกหอมกุ๊บเลยพี่น้อง
มาเบิ่งพาข้าวอีพ่อมื้อนี้เลาจัดงามงาม
เอายกได้ลูกเอ้ยผ่าตัดใหม่ สวัสดีครับพี่น้อง พ่อน้อยกำลังดังไฟครับ มื้อนี้ดังไฟว่าละนึ่งป่าครับพี่น้อง ซื้อปลาค่อมาเมื่อเช้านี่2 ตัวครับเดี๋ยวเอาฟืนเสื้อไฟให้มันติดก่อนพี่น้อง
มื้อเช้าตลาดบ้านใดครับพ่อครับ
บ้านนาโกลูกพ่อไปบ้านนาโกเมื่อเช้านี่
อื ม
มีทันได้กับข้าวเช้าหรือว่าไปหาลอกเบิ่ง ป่าบ้านนาโกกันนะสันฮะพอได้มาปิ้งมานึ่งสันเลยได้มา2 ตัวเดี๋ยวเราพี่น้องเบิ่งดังไฟติดก่อนย่านไฟหมดครับพี่น้อง เสือไม้อ่อยอีกก่อน นี่ไข่อยู่พี่น้องมีหนาวปะเลอครับอากาศก็เป็นรูปมัน
อากาศพ่อฟังนะครับ
สี เป็นอุ่นๆขึ้น แต่เมื่อวานเมื่อก่อนโอ้หนาวพี่น้องเลย
หนาวจนแบบอู้หนาวจับใจครับผม
โอ้ย บางมืออาบน้ำก็แต่4 โมงแรงหมดแล้วพี่น้องบ่าย 3บ่าย 4อาบน้ำมันหนาวเนาะ อาบแล้วก็แล้วแล้วมีได้ไปเอ็ดเวเปิดดอกยามนี่สน เข้ากับเกลียวแล้วล่ะ ดังไฟมันติดก่อนพี่น้อง เทปลาพี่น้องเบิ่งก่อนเด้อครับบาดนี้
โอ้โห
ได้ปลาค่อมา2 ตัวครับพี่น้อง
จักบาทนี่ครับพ่อครับ
140ลูก
ป้า คือ
กิโลนิดๆกิโลละ120โล1 ขีดบ่
อืม
โล2 ขีดประมาณนี้แหละ
โล2 ขีด140 บาทครับผม
<laughs> ประมาณนี้แหละ ปลาพอดีแซ่บพี่น้องเลย ช่วงนี้กินปลาหน้าหนาวนี่ปลาแซ่บเด้อพี่น้องเลย
นี่ครับจับปลาสองมือ
พอจะปลา2 มือได้เสย ตัวงามๆเลยครับพี่น้องปลาครับ
<laughs>
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดนึ่งปลาเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ต้องกินปลา เพราะว่ามีแม่ลูกอ่อน
หนึ่งปลานะครับ
แม่น นึ่งปลาค่อตัวใหญ่ๆ พ่อว่าเฮ็ดที่เค็มๆจักหน่อยแล้วว่า
หนึ่งอันน้ำจิ้มแปะซะบ่ครับแม่ครับ
จักพ่อว่าสิเฮ็ด อั่น
แจ่วอิหยังครับ
แจ่วบักนาวเพิ่นว่า
อ๋อหนึ่ง
บ่จั่งบ่ได้ใส่ปลาแดกเพิ่นว่ารึสิจั่งใดคันอยากเฮ็ดน้ำจิ้มนั้นแม่ก็สิไป
เอาแบบตามพ่อเลยก็ได้ครับ
บ่
แจ่วบักนาวจ้ำหอมๆนี่
เพราะว่า อั่น คันน้ำจิ้มจั่งซั้นเพิ่นก็บ่มักเดะเห็นอยู่บ่มีแต่เรากิน
<laughs> พ่อต้องเฮ็ดแจ่วเพิ่มมาอยู่
แม่น เลาบ่แล้วเห็นอยู่บ่เลาก็ยังเอาไปเฮ็ดไปอันนั้น ใส่รสดีจักหน่อยเด้อพี่น้อง
พ่อบอกว่าสีเข้มๆจะหน่อยนะครับ
แม่นเพราะว่าเรา บ่ได้เฮ็ดอันนั้นไว้นะลูก
ไม่ได้มักเกลือไว้
บ่ได้หมักแช่ไว้
อืม นี่แหละครับพี่น้องมีเกลือ ผงชูรสแล้วก็รสดีครับผม
แม่นบ่ได้อิหยังหลายเดะ เป็นตาแซ่บแท้ ช่วงนี้เราก็กินปลาไปซะก่อน หน้าปลายามนี้
ไปเอาเบอร์โฮชิเคอร์ครับเบอร์ตะไคร้ครับแล้วมาห้องซะนี่แหละครับมันจังหอมดี ขยี้ขยี้จังหน่อยย่องย่องจังหน่อยก่อน ผู้ไทยว่าย่อง ย่องงีเข้าไปนี่แล้ว
บ่แม่นญ้องเด้อ
ย่องงีตีแหลก
พี่น้อง ญ้องๆบ่แม่นญ้องเด้อ
โอ้ย่องให้มันยุยี่ให้มัน
อืม
อันกลิ่นหอมมันออกต่อยายนี่โอ้ ว่ามันห่างนก
บ่ซั้นเด้อมันจั่งสิแซ่บ
นี่
โค้งเข้ามาเถอะ
โอชิเคอร์นี่มีได้ทุบตำเสือป่ะ
ไม่ตำเส้อก็ได้
ห่วยโอ้ยเบอร์มากูดมากินแม่ใหญ่
อ้าวก็ปิดเส้อแหล้วเนาะ
โอ้เดี๋ยว
อืม
โอ้ย เตรียมมาไว้เฮืออย่างครับ
ฟ้า
ทุบหัวชิเคอร์พี่น้อง
อืม
เสือเป็นน้ำมันนี่ละ
อืมแต่หอมจัง ใบตะไคร้ลงราง
ใส่ตะไคร้รองพื้นนำเด้อพี่น้อง
กระเทียมห่อเดี๋ยวเอาใส่น้ำมันครับหรือว่าไม่ต้องครับ
กระเทียมบ่ใส่ก็ได้ดอกเนาะเฒ่า
มื้อนี้เอาแบบลูกทุ่งพี่น้อง
เนาะ
นะ
ตะไคร้ใบกูด
บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะกระเทียม
ว่า ปกติกะ เสื้อย่นแล้วยายเพิ่นมีเสื้อจังอันมักตะเกือแล้วเอาเลยบ่
อะ ไปเอาทุบ แม่น
โอ้ย
เอามาทุบก็ใส่แต่ว่าคันเฮ็ดปลาบู่ข้อยยังใส่กระเทียมแหมเฒ่า
สูตรลูกทุ่ง อืม
คันเราหมักข้างนะ
อืม
น้ำนัวมันเด้อพี่น้อง
แป๊บนึง
ใส่กระเทียมเด้อพี่น้อง
มีสามเดี๋ยวเสื้อนั่นนี่เด้อ
มันคือ
โอ้ เอาไปข้างบัดนี้เฒ่าเอาไปใส่เอาถ่านซึงใส่ซะก่อน
ค้างซึ่งก็ได้พี่น้องบ้าน นี่
ถ่านเฮาพอบ่
ตรงนี้ลูกสาว ป่าลงไปพี่น้องตรงนี้ลูกสาวกินเพชรนำทันได้ครับพี่น้องนึ่งเสือเอาครับกลับเอา ฝามาปิดกึบบาดนี้ก็ได้ ตะไคร้ม้วนเฮาหมดอยู่บ่ลูก เฮาอยู่เนาะ
เบิดอยู่ครับผม แจ่วเขาจะเป็นแจ่วบักนาวเนาะครับพ่อครับ
แม่นตำแจ่วมะนาวจำกับครับพี่น้องบานห้อยท่านมีได้แจ่วมาโอ้ยมีคักแล้วเนาะกินปลา
<laughs>
เอาได้การปาน เดี๋ยวเสริมฐานจังหน่อยอีก
แจ่วเขาเป็นแจ่วบักกอกบ่ครับพ่อครับ
แล้วตำแจ่วมาเกาะครับพี่น้องเสิร์ฟปลาแดะตอนแซ่บๆนี่นะครับ เดี๋ยวปิดวันมาคิดก่อนเด้อครับพี่น้อง ตำแจ่วแซ่บๆกินกับนึ่งปลาครับมื้อนี้ ปิดวันมันออกซะก่อน ผู้ลาวก็ว่าควรมันเนาะปิดควรมันออกเพิ่นว่า
บักพริกมื้อนี้นี่แค่ตำซื่อๆก็หอมเด้อครับพี่น้อง
จักพันมาเลยได้โลนี่พอก็มีจักครับมีแม่น
พันบ้าน
แบบบ้านๆเฮานี่ละเกิดว่าครับพี่น้อง เพราะว่าปุมีท่านใหญ่ครับซื้อเพิ่นกินคือเก่าแล้วครับตอนนี้มาคิดนะ ตามท้องตลาดทั่วไปรถนะตำง่ายดี
เป็นการกระแทกสับแรงอยู่ครับ
<laughs> เอ็ดเธอตำเละไว้พร้อมครับพี่น้อง
แล้วก็บักพริกก็นัวทุกดอกครับผม
เสิร์ฟผงชูรสก่อน ทั้งแซ่บทั้งนัว ลืมตำผักหอมเสือนำครับพี่น้อง ผักชีผักหอมหอมโบ ลงจักหน่อยจังหอมดี ทุดๆเสือรสนะ น้องมาเกาะครับเนี่ยหน้านี้มาเกาะสุกเอ็ดเจียวเอ็ดเผลอแซ่บแต่ได้มันได้เสือมาเกาะนำ จากสองหน่วยเลยละ ตรวจประเดะบัด เบ้ย เต็มคาราเบลเลย
เต็มคาราเบล
พี่น้องเอ้ย หอมเด้หอมนัวพี่น้อง
พ่อน้อยซอยเดิมก็สิส่งของพุ่นล่ะพี่น้องปีหน้าครับ
ประมาณหลังวันที่5บ่ลูก
หลังประมาณวันที่4วันที่5 มกราปีหน้าเด้อครับพี่น้อง
โอ้ประมาณนี้ป่ะ
<coughs> ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อน
โอ้ลืมว่าเราเอาโตมันเสื้อนำไว้เอาน้ำมันจะคนดับแหลกเอาโตมันกันเด้อบัดนี้หาโตปลากระบอกกันครับปลาซอย นี่ดี
<coughs> ปลาแดกพ่อน้อยนี่แซ่บอีหลีเด้อครับ พู้นน่ะ
เอาปลาซอยมาสี่จักโตกันครับพี่น้อง
ตัวงาม เบิ่งแหน่ครับ
แถมปลากระเดือดน้อยสักตัวกันนะ
เนี่ย
โอ้แต่หอดปูดองครับบ่บะ มีต้องใส่น้ำปลาด้วยครับเพราะว่าแต่ปลาแดกนี่ก็โอเคแล้วครับ นี่ ตำยอดยอดพอเดี๋ยวรถบานนี่นะโอ้โห หอมเด้หอมโนถึงหอมมะกอกเนาะไปการพี่น้อง
อืม
นี่แจ่วปลาแดะตอนพี่น้องซื้อมะกอกโอ้โห หอมแซ่บ
ลวกผักก่อนนะครับ ผักกาดดอกครับผม โอ้ดอกกะหล่ำบ่ครับแม่
แม่นกะหล่ำดอก
กะหล่ำดอก
ปลอดสารอยู่เด้อพี่น้องอันนี้
ปลอดสารพิษบ่ครับ
แม่นมันบ่ดอกบ่สวยงามนั่นนะ
อ๋อมันเป็นดอกมีแบบ
แม่นมีหนอนมีหยัง
อันนี้จักหน่อย ครับ
เดี๋ยวกะว่ามันรอสิจกไหมสิเอาตัวนั้นใส่ ผักกาดนี่ลงเลยพี่น้องบัดนี้
อืมช่วงนี้คนปลูกผักอันนี้ได้หลายเนาะครับแม่ครับ
แม่นมันหนาของมันเด้อลูก
แต่เห็นครูหนิงเลาก็ปลูกได้บักหลายครับผม
อืม
เห็นเลาโพสต์ขายอยู่ในเฟซอยู่
อ๋อ ผักกาดอันนี้ได้ขายดี
ไอ้ อ๋อๆผักกาดกวางตุ้งเด้เนาะครับที่เขาเอาไปผัดไหมครับแม่
แม่นอันนี้แหละ เออ
อืม
มันสิมีอันซุมหนึ่งที่บ่เป็นดอกเป็นห่อๆ
อ๋อเอาไปผัดน้ำมันหอยก็สิแซ่บเดะครับผม
แซ่บคันเป็นอันนี้ก็สิแซ่บอยู่ลูก
อืม
แต่เราหั้นมีแต่นิยมต้มเอา
ครับ
ลวกเอา
อืมได้แล้วเด้ครับพี่น้องแล้วต้องปิดอันนี้ให้ครับแม่
ปิดหัวเลยลูก
ปิดแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับผมลวกผักกาดดอก ฟึบ อืม
ผักมื้อนี้บ่ค่อยถ่ายดอกลูกมันสิมีแต่ผักตำลึงเท่านั้นแหละ
ลวก ลวกผักหอมๆครับ อืม อาลุ้นครับ
ว่าแม่นละสุกแล้วล่ะพี่น้อง30 นาทีแล้วล่ะครับ แต่นึ่งมานี่
โอ้ย หอมบ่พี่น้อง
เปิดออกหอมกุ๊บเลยพี่น้องโอ้หอมสมุนไพรตะไคร้ใบมะกรูดโหกระเทียมแน่ เอาบานนี้ละยกออกไปเลยละพี่น้องสุกแล้วครับมาเด้อครับพี่น้องกินนึ่งป่ามื้อนี้
อันนี้เขาเอิ้นว่าสูตรหยังนี่ครับพ่อ
อ๋อยายปางสูตรไปเลยบอกพี่น้องนะ
หนึ่งสมุนไพร
นึ่งสมุนไพรแล้ววะ
<laughs> สมุนไพรอย่างเดียวครับผม
ฮ้อน
ฟึบ
เอาไปการบัน
เรียบร้อย
พี่น้อง นี่พี่น้องเคยกินบ่นี่หาเนี่ยเด้อพ่อน้อยชอบเราพบไปพบอยู่ตลาดบัวขาวครับ
ผักโบราณบ่ครับพ่อ
แม่นผักโบราณมันละมีตาม สายแม่น้ำลำพะยังหรือ ตามแม่น้ำล่ะครับนี่ผักส้มกุ้งครับพี่น้องนะ ส้มแซ่บไปลอยกินกับก้อยกุ้งก้อยปลาคู่เฮาเดี๋ยวครับ
อืม
พอดีมื้อนี้เราได้กับเจียวมาเกาะกับนึ่งปลาเดี๋ยวผงหม้อกัน หลักๆเดี๋ยวครับลงกันเนาะ
สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ พี่น้องมากินข้าว นี่ค่ะ พี่น้องมาเบิ่งพาข้าวอีพ่อมื้อนี้เลาจัดงามงาม
อย่าเผายกได้ลูกเอ้ยผ่าตัดใหม่
นึ่งปลาเนาะค่ะ แล้วก็แจ่วบักกอกปลาแดกตอนพริกดิบพริกดิบหรือพริกจี้พ่อ
พริก
ดิบ
ดิบลูก
ดิบๆเลยแม่นบ่แล้วก็ผักลวกผักสดนี่ค่ะผักในตำนานผักสมกุ้ง
มาคิดดิบ แต่เก่ามีอยู่เลาะน้ำยังเพราะลอยน้ำห้ามไปเอาแล้วยังมันเป็น
อันนี้ก็สิหยอดน้ำปลาค่ะ
แกงหยอดน้ำปลา
แกงหยอดน้ำปลา
เอาใส่นี่ก็ได้
มาแล้วครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินนึ่งปลาครับมันโอ้สูตรเยปางได้การมาสวยงามน่ากินแล้วก็หอมพร้อมครับพี่น้อง
สูตรสมุนไพร
สูตรสมุนไพรครับ
ลูกโดดใส่ทีหลังหรือใส่น้ำใส่พร้อม
ตอนที่แรกเพราะว่าเราไม่ได้ตำแจ่วพอก็เลยเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟแล้วต้องกินซะก่อนนะพี่น้องจำแจ่วมาเกาะจังไรมาเสิร์ฟกันนะ
อ้าว
มันจะได้ความนัวเขาเดียว
แจ่วเจียวแจ่ว
เอาแจ่วไปจ้ำแจ่ว
แจ่วปะทะแจ่ว
วิธีการกินเด้อค่ะพี่น้อง
กินง่ายๆ
โอ้เนื้อปลาคือคักแท้ไส
โตปลาเป็นตาแซ่บตาแซ่บ มันบ่ดำไหม
แม่น มันงาม อ่ะพ่อหน่อยเป็นเอาผักสดก่อนบ่
ผักในตำนานนี่ค่ะพ่อ
มาในตำนานผักสม สมกุ้ง
ตอนน้อยๆไปเอาอยู่กลางยัง
แซ่บพี่น้องมาเลยครับ
นี่ครับ
บ่แปะละ
จ้ำแจ๊ะ
หอมแม่ใหญ่มันหอมตะไคร้
บ่ บ่เอาดอกใส่มันนั่น ถ้าเดี๋ยวเกี่ยวเด้อพี่น้องอย่ามันเผ็ดคือพ่อน้อย
แจ๊ะ
ว่ามันเอาใส่มันตกเจอหมด
ไม่เอาไม่เอา
<laughs>
แซ่บพี่น้อง
แกวางไปพอบอกพริกนะ
ยิบเหาะลูก
<laughs>
เป็น
เอาเด้อกัน
นักกินลูโดดเด้
จำแจ่วว่าสั้นใดๆค่ะ
จำน้ำปลานะลูกเอ้ย แต่มันก็นัวพอดีอยู่เด้
ลูกโดดละลายใส่
โอ้เตะแล้วนะไม่ใจ
นี่เห็นมันแตกได้ทำที่ผม
มีท่านกระดอดเตะซึม
ลุยๆออกมาแล้วบ่เนี่ย
ไป
มีเบ็ดบ่ละพอ
มีได้ปะลูกปลาเพิ่นสูบน้องสะ
เมื่อนั้นเผาปลาหรอวะ สายเบ็ด
มันใหญ่โพดพี่น้องเอาออกจากเครื่องก่อนใส่ใหญ่
ยอมบ่เฒ่ายอมกินบ่
โอ้
แตกซะเนาะจับไปจับมา
บีกับยุคำนี่บ่ครับพ่อ
แม่นลูก
ปาดโถ
บ่ออกก็เอาโลดเท้า
พ่ออย่าเพิ่งเอาของเข้าปากด้วยครับเดี๋ยวขอเบิ่งบีนะครับเอ้ย
มาได้ครับพี่น้องแซ่บๆ
พอยำให้ละเอียดเด้อพ่อ
โอ้ยขมหวานๆครับ
แตกไปแตกไป <laughs>
พ่อแล้วย่านแตกอยู่เด้อ
สุดยอดพี่น้องมาเด้อครับแซ่บดี
เราก็ทำหา
อย่าว่าเด้อ
นี่ครับพี่น้องอันนี้กับมอนิเตอร์เบิ่งอีหลาน้อยอยู่ในนี่นะครับ
เฝ้าลูก
แซ่บอยู่พ่อพ่อน้อย
เอาเลยครับ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย้
มาเด้อพี่น้องเอ ย
ผู้มีเคยสิประแดกก็ขอโทษหลายๆ
เอ้า ผู้ใดบ่เคยฉีดก็ลองเบิ่งติ <laughs>
เพื่อมีท่านได้
ไปลองดูบ่
ลองฮะคิดว่าโอ้คือเป็นตาคักแต่ก็ลองเบิ่งได้นะครับพี่น้องแซ่บอีหลี
กระปุกละ100 บาทครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
<laughs> ขายของคือเก่าล่ะครับ
ปีใหม่มาซื้อปลาแดกเด้อค่ะ
คุณนะเบิ่งเนื้อมันพี่น้องโอ้ย
ก็ตำบักหุ่งเนาะ พ่อใหญ่นี่มักเก็บอีหลีเนาะ
มันแซ่บได้ใหญ่
อันนั้นนะ
ตำคุกเฮากับแจ่วแล้วแห้งแซ่บ
แจ่วจั่งซี้แหม เอาอั่นหำบักมี่กับบักถั่วแระแหมมาคุยแหม
เอา บาดนี้จำลูก
จำได้ยินว่าครับบักเมฆมันบักเมฆ
หำบักมี่ <laughs> กับบักถั่วแระ
เฮ้ย
มาเด้อมะลิน้อยเอ้ยกินข้าว
ทำผิดอยู่น่ะ
เอา
น้ำตาน้อยได้นี่
แหน่
ผู้เฒ่าเพิ่
อืมเพราะว่าเฮ้ย
นพาห้องเด้ยามกินข้าวกินน้ำห้องหลวงห้องหลานนอนอยู่กระยาเพิ่นว่า ก็ว่าละจำน้ำนึงมันได้บ่ใหญ่ พอได้อยู่ กับตอนประแดะ
เพิ่นกินบ่ค่อยมีน้ำเลยค่ะ
ตอนแรกแต่ว่าแต่มันสิเข้มเห็นแม่ใส่เกลือกับ
เอา บ่เค็ม
เป็นพอดีเป๊ะครับ
กินผักหลายๆจ้ะ ผักกะเดาแนวมักนั่นกินไหม
อืม บ่ได้ปานใด
เดี๋ยวมีแห้งเรื่องนี้หลาบ่
อืม
คือส้มจวดเลย
ก็เหลือเท้า
ต้ม
ผักส้มกุ้ง
เอา
ต้องกินกับป่นกุ้งนะเนาะ
ใต้คิดออกบ่ครับว่ามีส้มหยังแหน่เอ้า
สมกุ้ง
ตระกูลผักส้มลูก
สมกุ้งสมปล่อย
อา
สมลม
ครับ
สมหยังอีก
ส้มเสี้ยว
บ่รู้จักอ่ะ
หมดแล้วเดะเนาะครับพ่อ
ยังลูก ส้มโมงนั่นล่ะ
อ๋อส้มม่วง
เออ
เป็นผักส้ม
ลีลา
ผมปล่อยเอาแล้วบ่ลูก
เอาแล้วเอาอันแรกเลย
เอาเหรอครับ หมด
กินบ่ได้ขึ้นบักทันขายบ่มัน
แม่นเลาไปถ้าฝากซี้นแล้วบ่
เพิ่นไปอันนั้นต่ออู้เสียดายเด้อยอดมัน
ยังยัง ขึ้นกับน้ำแข็งบ่
ไปอัน ยอดน้ำกรดอย่าง
บ่
ใช่น่ะ บอกอ้ายจ้างทรายอยู่เดะ
ฮะ
ต้นละ25สตางค์ทรายก็สิเฮ็ดอั่นหยอดน้ำกรดทรายก็เฮ็ดแหมมันคือหลายเหรียญขายของเรือนน้อย
เฮ็ดแล้วๆน่ะ
<coughs> ทรายว่ามื้อใดหมู่เจ้ายากบอกทรายให้หยอดให้ก็ได้สวนข้างบ้าน
แซ่บปานนี้ตัวอัน
กินมาตำ
เนื้อปลามันขุยดีเนาะใช่เนาะ
จำปลาแดกกับผักส้มปรุง
เนื้อปลา
140 บาท
ลองต้นน่ะ
อิ่มหมดครอบครัว
โอ๊ยบ่อิ่มก็จักสิว่าจั่งใดล่ะป่นนี่แฮ่งอิ่มหมดคุ้มเดะ
<laughs>
<laughs>
แล้วแต่คนเดะครับ
คุย
คันป่นคันตำกินก็สิเฮ็ดได้อีกแบบเดะ
ทรายก็ซดเด้อ
ซดป่น <laughs> คันพ่อกินนี่โอ้
จำมึบๆอยู่พอ
จำน้ำหนึ่งปลาก่อนได้อพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่บ่เท้า
ได้อยู่
เพิ่นว่ายามกินป่นบ่หมดอย่าเอาไปถิ้ม เอาไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นต่อ
ไม่เป็น งาน
นี่ก็นึ่งดอกผักกาดโอ้ต้มว่าผิดไม่ได้นึ่ง
<laughs> น้ำหนักใส่เหลือ48
เออมันเฮือเดือนหนึ่งนี่ก็ลองเบิ่ง
กินข้าวหลายๆลูก
<laughs> นี่แห้งอุ่มอีหลาบ่เนาะ
ซีนแกมมันพี่น้องเลย
มันนี่ต้องกินปลาเด้อพี่น้อง
กินดีซะนะ
ปลาหลาย
มันเป็นแบบเขาจะเอาไปสูบสางเสียบ่แม่
ปลาช่วงนี้แซ่บนะครับ บ่แซ่บทุกช่วง
มัน
ข้าวไหมปลามัน
อืม อันใดเฒ่าก็อื้อๆดี
จาก <laughs> สุข
ยำเสือกับตอนปลาแดกมันแซ่บไหมลูก
เออมันก็แซ่บอยู่ล่ะมันถึงจำน้ำบ่ได้
ช่วงนี้สเต็ปการเฮ็ดกับข้าวพ่อน้อยสิลดความเผ็ดลงเด้อครับพี่น้อง สิเป็นสีสันแบบ
ต้องลดดอกเพราะมันลดปานใดลูกก็บ่ได้กินนำ
โอ้พ่อก็อยากให้ลูกกินนำนี่ล่ะ
มันกินบ่ได้
ขั้นตำ ขั้นตำเสื้อประจำมันเผ็ดไหมลูก
อืม จักแล้วที่แรกนึกว่าสิเฮ็ดอิหยังก็แป๊ะซะ
พ่อ
ทฤษฎีบ่คือกัน
<laughs> ตอนแรกแต่มันคิดว่าจั่งซั้นล่ะครับแต่ว่าแม่เลาเลยเฮ็ด
ไม่น่า
แล้วเว้ามาก่อนนะคะ
ลักษณะ
อืม
นี่คลิปนี้ก็ขอบคุณ พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับมื้อนี้กินข้าวกับนึ่งปลาครับ นึ่งปลาค่อพอดีแซ่บๆนี่แหละครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาครับ
ค่ะ
ครับ
มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องครับ
นี่ล่ะน้อยนอน
นอน
เวลาผีบ่คะ
หัวปลุมอยู่ หัวคือไข่ต้มอีหลีเด้อ
เอาผมงาม